Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
ในการลงพื้นที่ภาคใต้เพื่อสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเมื่อวันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคมที่ผ่านมา Krisana ทัวร์ยกล้อก็ได้พบปะเครือข่ายมนุษย์ล้อฑูตอารยสถาปัตย์จากการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการของสายการบินไทย Air Asia ใครๆก็บินได้ ซึ่งเป็นกำลังหลักสำคัญในการรณรงค์สำรวจและขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design เพื่อให้เกิดเส้นทางการท่องเที่ยว Tourism for All ในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ เราจึงได้มีการอบรมติวเข้มเพื่อการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับเกียรติจากท่านสววีรศักดิ์โคสุรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 3 สมัย มาบรรยายติวเข้มกันที่ปั๊มน้ำมัน Friendly Design ของปตท. OR ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
The land of the free,
ผมเคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพัฒนาสังคมทำตั้งแต่ตอนที่ประเทศไทยรับเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาเฟสปิกเกมของคนพิการ แล้วก็จากจุดนั้นเนี่ยที่เราได้เห็นศักยภาพของผู้พิการในประเทศไทยว่าเขาทำอะไรได้อีกเยอะเลย ดังนั้นเราต้องส่งเสริม หลังจากนั้นพอมาช่วยที่ปรึกษาของรัฐมนตรีคมนาคมก็ได้เห็นฮะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันควรจะต้องติดตั้งในประเทศไทย แล้วมันยังไม่ได้ทำกลายเป็นที่มาที่มาจับมือคุณอ๋อยต่อ แล้วก็จัดให้มีการท่องเที่ยวโดยคนทั้งมวล ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราถือว่าอะไรก็ตามที่ออกแบบมาเพื่อจะให้ผู้ที่เป็นผู้พิการสามารถใช้ได้ คนสูงอายุเด็กเล็ก คุณแม่จูงลูก คนลากกระเป๋าใบใหญ่ ก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกัน เราเพิ่งไปที่หัวหินไปที่ปราณบุรีมาวิ่งไล่ลงมาเรื่อยๆ ก็เพื่อจะแวะบอกกล่าวกับสถานที่ต่างๆ ที่เขามีคนแวะไปเรื่อยๆ ว่ายังมีคนที่อยากจะมาแต่ไปไม่ถึง เพราะว่าขาดเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ทางลาดที่มันไม่ชัน ไม่ลื่น ไม่มีร่องมาดักล้อหน้าของเราอยู่ รวมไปถึงว่าเมื่อเข้าไปในห้องน้ำแล้วบางทีอุตส่าห์ทำมาอย่างดีเลยมีทางลาดเรียบร้อยแล้วแต่พอไปถึงสุดท้ายมี step อีกหนึ่งขั้นยกกันไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปให้เห็นกับพื้นที่ แล้วก็มีรายการไปช่วยกันถ่าย เพื่อจะไปบอกกล่าวกับคนข้างนอก ให้ได้รู้ว่าแค่สนใจไม่พอ แต่ต้องเข้าใจ
Nature and wonderful culture.
ดีใจค่ะ อย่างน้อยก็คือเราได้ช่วยคนอื่น คนพิการ คนแก่ คนชรา ให้เขาได้ใช้ชีวิตที่มันดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางลาด ห้องน้ำ แม้กระทั่งอันอื่นๆที่คนพิการไม่ได้รับอะค่ะสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรามีแต่แก่ขึ้นทุกวันถูกไหมคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นคนแบบไหนพิการด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้ามีสิ่งนี้ไว้ มันก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีมากเลยอะค่ะ
ก็ภูมิใจครับที่เป็นตัวแทนของคนพิการที่ได้มาทำงานกับเคลื่อนงานในครั้งนี้ครับก็ถือว่าสำคัญครับสำหรับอารยสถาปัตย์ครับผมก็คือลงสำรวจพื้นที่แต่ละพื้นที่ครับแล้วก็ขอความร่วมมือและให้คำแนะนำคือในสิ่งที่ถูกต้องครับแล้วก็ทดลองใช้งานบางที่ว่าที่มีอยู่ว่าใช้งานจริงได้หรือไม่ครับสำคัญมากครับสำคัญมากๆสำหรับคนทุกกลุ่มครับโดยเฉพาะผู้พิการและผู้สูงอายุครับผม
ก็ ก็ขอขอบคุณ Air Asia นะครับที่ได้ให้โอกาสกับผู้พิการได้ออกทำงานเพื่อสังคมนะครับและก็รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะครับก็สำคัญนะครับเรื่องอารยสถาปัตย์คือเมื่อก่อนคนพิการเขาก็ไม่ได้ออกจากบ้านนะครับเพราะที่ไม่ได้ออกจากบ้านเพราะไม่มีอารยสถาปัตย์ไม่มีทางลาดให้เกี่ยวกับคนพิการได้ไปและออกจากบ้านน้อยมากแต่ตอนนี้เราที่ทำงานให้กับ Air Asia กับ มูลนิธิของคุณกฤษณะมีอารยสถาปัตย์มากขึ้นและคนพิการทุกเพศทุกวัย ก็มากขึ้นนะครับที่ได้ออกมาสู่สังคมนะครับ
The light that will shine our way.
ก็เป็นปั๊มปตทเนี่ยครับ renovate ใหม่เพื่อให้มันรับนโยบายของปตทจำกัดมหาชนนะครับหรือ OR นะครับตอบโจทย์ผู้ใช้บริการทุกประเภทก็มีทางลาดที่จอดรถห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำของผู้พิการและก็สตรีมีครรภ์และก็เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กอะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายกับผู้พิการนะครับจะได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้ แบบท่องเที่ยวได้สะดวกสบายขึ้นนั่นแหละครับ
To visit Thailand. Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas, for everyone.
การลงพื้นที่ทัวร์อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลในภาคใต้ในครั้งนี้ ยังมีอีกหลายกิจกรรมและหลายสถานที่ทางการท่องเที่ยว ในแบบวิถีปกติใหม่ ที่ทั้งสนุกสนานและ Amazing ยิ่งกว่าเดิม เอาไว้สัปดาห์หน้ามาชมกันต่อนะครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas, for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.